เปิดสถิติความเร็วสุดทึ่ง 5 แข้งทีมชาติไทยดวลทีมชาติสิงคโปร์ เปิดสถิติความเร็วในการวิ่งของทีมชาติไทยU22 ประเดิมนัดแรกศึกฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศกัมพูชา นักเตะทีมชาติไทยU22 ชุดนี้หลายคนทำสปีดได้อย่างน่าสนใจ โดยสถิติความเร็วจากเกมแรกในศึกซีเกม มีอัตราความเร็วของนักเตะไทยU22 ดังนี้ อันดับ 1 อชิติพลคีรีรม 34 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 2 ปุรเชษฐ์ทอดสนิท 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 3 ธีรศักดิ์เผยพิมาย 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 4 ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว และทรงชัยทองฉ่ำ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสถิตินักฟุตบอลที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกณตอนนี้ได้แก่ อันโตนิโอ รูเดเกอร์ ที่ทำไว้ 36.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียณสนามปรินซ์สเตเดียมในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้เวลา 16 นาฬิกา เปิดตัว 3 แข้งใหม่เต็งคุมฝั่งซ้ายเมืองทองฤดูกาลหน้า เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเมืองทองจะเสียแบ็กซ้ายกัปตันทีมคนสำคัญหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเกมล่าสุดไม่มีชื่อของสุพร ปีนกาตาโพที่ไม่ต่อสัญญากับทีม คาดว่าสถานีต่อไปของเขาคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมคู่ปรับสำคัญ เปิดโฉม 3 แข้งตัวเต็งยืนคุมฝั่งซ้ายบนถิ่นเมืองทองในฤดูกาลหน้าประกอบไปด้วยโดวันเฮาแบ็กซ้ายตัวตึงทีมชาติเวียดนามวัย 24 สุวิทย์ไปพรมราชริมเส้นความเร็วสูงวัย 26 จาก BG ปทุมยูไนเต็ด ปราตามาอาหารแบ็กดาวรุ่งอินโดนีเซียวัย 21 จอมทุ่มไก่จากโตเกียวเวอร์ดี้ในศึก J2 ประเทศญี่ปุ่น ใครจะเข้ามายืนริมเส้นฝั่งซ้ายกับเมืองทองในฤดูกาลหน้า ต้องจับตา ปุรเชษฐ์เชื่อช้างศึก U22 จะเข้าขามากขึ้นในเกมดวลมาเล ปุรเชษฐ์ทอดสนิทมิดฟิลด์ช้างศึก U22 เชื่อว่าทีมจะมีเกมรุกที่หลากหลายและเข้าขากันมากขึ้น หลังมีระยะเวลาได้ฝึกซ้อมด้วยกันก่อนดวลกับเสือเหลือง โดยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาณ AIA Stadium ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมได้ลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องก่อนทำการแข่งขันนัดที่ 2 พบกับมาเลเซีย ซึ่งในการฝึกซ้อมเซสชั่นล่าสุดตลอด 1 ชั่วโมง 30 นาที ทีมได้เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมแรก ซึ่งก่อนที่จะลงเล่นในเกมนัดต่อไปปุรเชษฐ์ ทอดสนิทได้ออกมาเปิดเผยว่า ชัยชนะจากเกมแรกช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเราได้ในระดับหนึ่ง เรามีความมั่นใจมากขึ้น แน่นอนว่ามันลดความกดดันได้ และเกมต่อไปค่อนข้างสำคัญมาก เราต้องคิดไวทำไว ช่วยกันเล่น ทุกคนต้องการชัยชนะเท่านั้นเพื่อเข้ารอบต่อไป มาเลเซียเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ก็ต้องรอดูจากโค้ชอีกที ผมเชื่อว่าเกมรุกของเราจะมีความหลากหลายมากขึ้น เพราะเรามีเวลาซ้อมมากขึ้น ก็คิดว่าเราน่าจะเข้าขากันมากขึ้น ฝากแฟนบอลติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ เพราะพวกเราก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์ เสือป่ามาแล้ว ตกชั้น โดนแบน ซอยุบทีม 14 ปีที่รอคอย นครปฐมกลับสู่ไทยลีก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ 2 ทีมจากไทยลีก 2 ที่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้า ทั้งนครปฐมยูไนเต็ดในฐานะแชมป์และตราด FC ในฐานะรองแชมป์ สำหรับตราด FC แฟนบอลคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะพวกเขาเพิ่งจะร่วงตกชั้นไปเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน และเกือบจะกลับมาได้เพียงปีเดียว แต่ทว่าไม่สำเร็จ แต่ล่าสุดในฤดูกาลหน้า ช้างขาวเจ้าเกาะจะกลับมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้ง ส่วนอีก 4 ทีมที่ยังต้องช่วงชิงตั๋วอีกใบประกอบไปด้วย อุทัยธานี FC คัสตอมยูไนเต็ด เชียงใหม่ยูไนเต็ด และสุพรรณบุรี FC ส่วน 3 ทีมที่ต้องตกชั้นไปเล่นไทยลีก 3 ก็คือราชประชา แกลนอันดามันระนองยูไนเต็ด และอุดรธานี FC แต่ทีมที่ถูกพูดถึงมากในเวลานี้คงหนีไม่พ้น นครปฐมยูไนเต็ด แชมป์ลีกรองทีมล่าสุด ที่กว่าจะประสบความสำเร็จในปีนี้ ความเสียใจ การต่อสู้คราบน้ำตาของพวกเขาต้องใช้เวลายาวนานเกิน 10 ปี ถึงจะกลับสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ย้อนกลับไปในปี 1999 นั่นคือครั้งแรกที่นครปฐม FC เป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลไทย แต่กว่าจะผ่านด่านฟุตบอลโปรวินเชียลลีกต้องใช้เวลานานถึง 7 ฤดูกาลก่อนเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นไทยลีกฤดูกาลแรก แต่ในฤดูกาล 2007 นครปฐม FC จบอันดับที่ 11 เพียงพอให้อยู่รอดในไทยลีกต่อไปด้วยคะแนนเหนือโซนตกชั้นเพียง 2 แต้ม ทว่าปีต่อมานั่นคือครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เล่นในศึกไทยลีก ความผิดหวังครั้งแรกคือฤดูกาล 2009 นครปฐมร่วงตกชั้นโดยการรั้งอันดับสุดท้าย ก่อนจะไปเริ่มต้นใหม่ในลีกรอง และมีโอกาสจะกลับคืนสู่ไทยลีกเพียงแค่ปีเดียว หลังจบอันดับ 5 และต้องไปช่วงชิงเพื่อเลื่อนชั้นในรอบเพลย์ออฟ แต่ทว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อมีเหตุอื้อฉาว แฟนบอลทำร้ายผู้ตัดสินระหว่างเล่นรอบเพลย์ออฟนัดที่พบกับศรีสะเกษ FC บทลงโทษค่อนข้างรุนแรงและเลวร้ายมากกว่าการตกชั้นซะอีก ทีมได้รับโทษปรับ 160,000 บาท ไม่เท่านั้นยังโดนห้ามแข่งขันในรายการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นเวลา 2 ปี จากการที่โดนแบนไปถึง 2 ปี มีข่าวว่านายชยาสะสมทรัพย์ ประธานสโมสรในขณะนั้น เตรียมจะยุบสโมสร และหันไปทำทีมฟุตซอล แต่สุดท้ายหมูป่าเขี้ยวตัน ได้ปิดตำนานลง แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นของเสือป่าราชา แม้จะกลับมาแข่งขันในนามทีมใหม่อย่างนครปฐมยูไนเต็ดแต่ในปี 2013 ในศึกดิวิชั่น 1 พวกเขาต้องเจออุปสรรคอีกครั้ง เพราะฤดูกาล 2017 ตกชั้นไปอยู่ลีกภูมิภาค แต่การถอยหลังแบบสุดทางในครั้งนั้นกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมโดยการทำทีมของโค้ชธงชัยสุโกกีพาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกรอง และเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกเกิดขึ้นในรอบเพลย์ออฟฤดูกาล 2020-2021 แต่ว่าความผิดหวังยังไม่ยอมแพ้ เล่นงานนครปฐมอกหักแพ้จุดโทษในเกมตัดสินกับขอนแก่นยูไนเต็ด เหมือนอะไรก็ไม่เป็นใจนั่นทำให้ฤดูกาลนั้นพวกเขาเกือบจะต้องกลับไปอยู่จุดตกต่ำอีกครั้ง เพราะช่วงหนึ่งต้องลุ้นหนีตกชั้นแทบจะดับฝันการเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุด แต่แฟนบอลรวมถึงทีมงานและบอร์ดบริหารยังไม่ยอมแพ้ ฤดูกาล 2022-2023 นครปฐมไม่ได้เป็นทีมเต็งแชมป์และตลอด 34 เกมพวกเขาเพิ่งจะกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดในเกมนัดสุดท้ายและเข้าป้ายคว้าแชมป์ทันที แต่จบนัดสุดท้ายพวกเขาเป็นแชมป์ไทยลีก 2 การต่อสู้ที่ยาวนานจากเคยสูงสุดสู่ช่วงต่ำสุดของสโมสร กว่า 14 ปีที่รอคอยในฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นนครปฐมยูไนเต็ดมาวาดลวดลายในศึกไทยลีกอีกครั้ง เช็คผลงานของโค้ชโย่งกับการคุมทีมนครศรียูไนเต็ดในลีกรอง บทสรุปผลงานในลีกของมังกรแดนใต้แข่งไปทั้งหมด 34 นัดชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 11 ยิงไป 48 เสียไป 42 เก็บไป 51 คะแนนจบอันดับ 8 ของตารางไม่ได้ไปลุยในรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้น ในขณะที่ผลงานของโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะที่เข้ามาคุมทีมมังกรแดนใต้ในช่วงท้ายซีซั่นเริ่มตั้งแต่นัดที่ 30 เป็นต้นไปจากการเก็บข้อมูลของเว็บไซต์ Transfer Market มีดังนี้ นัดที่ 31 แพ้คัสตอมยูไนเต็ด 0-2 นัดที่ 31 เสมอกับเกษตรศาสตร์ FC 1-1 นัดที่ 32 ชนะสุพรรณบุรี FC 2-1 นัดที่ 33 แพ้อยุธยายูไนเต็ด 1-5 นัดที่ 34 แพ้เชียงใหม่ยูไนเต็ด 0-1 รวมผลงานแข่ง 5 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงไป 4 เสียไป 10 ประตูเก็บได้เพียง 4 คะแนน ไทยลีกเปิดรับข้อเสนอผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่หลัง AIS หมดสัญญาเผยเรตติ้งพุ่ง ไทยลีกยอดคนดูสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ข้อมูลล่าสุดจาก AIS Play มียอดคนดูมากถึง 11.66 ล้านคนพร้อมเปิดรับข้อเสนอผู้ถือลิขสิทธิ์เพื่อประโยชน์สูงสุดกับสโมสรสมาชิก ไทยลีกยังแดงไม่หยุดทางสมาคมเปิดเผยตัวเลขผู้ชมฟุตบอลสดและย้อนหลังการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยและไทยลีกผ่านการรับชมแพลตฟอร์ม AIS Play ทั้ง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมามียอดคนดูกว่า 11.66 ล้านคนและยอดวิวรวม 1,001 ล้าน 352,000 วิว โดยในฤดูกาลนี้ยังได้มีการสำรวจเรตติ้งผู้ชมคอนเทนต์ฟุตบอลเปรียบเทียบระหว่างฟุตบอลลีโวไทยลีกและลีกชั้นนำของยุโรป ผลปรากฏว่าลีโวไทยลีกมีค่าเฉลี่ยเรตติ้งสูงอยู่ที่ 0.887 ตามด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 0.792 และบุนเดสลีกา 0.527 มีผลสืบเนื่องมาจากการสร้างฐานแฟนบอลขาประจำของแต่ละสโมสรในไทยลีกที่เติบโตและติดตามการแข่งขันผ่านการถ่ายทอดสดมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในการนี้ สัญญาผู้ถือสิทธิ์การถ่ายทอดสดปัจจุบันจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลแข่งขันหน้า สมาคมในฐานะผู้กำกับและบริหารจัดการฟุตบอลไทยได้ทราบถึงเจตจำนงของผู้ถือสิทธิ์ที่สนใจเข้าเจรจาสัญญาเพื่อหาข้อตกลงสำหรับฤดูกาลต่อไป และเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเสมอภาค เห็นควรให้มีการเปิดโอกาสให้องค์กรที่สนใจ การถ่ายทอดสดการแข่งขันของทีมชาติไทยและฟุตบอลลีกอาชีพในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไป เพื่อเข้าเจรจาลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด โดยมีกำหนดรับข้อเสนอดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 จนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2566 เพื่อให้สมาคมสามารถสรรหาผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลทีมชาติไทยและฟุตบอลไทยลีก เพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสโมสรสมาชิกที่เข้าร่วมการแข่งขัน สนับสนุน ส่งเสริมผู้ฝึกสอน นักฟุตบอล สนามแข่งขัน บุคลากรกีฬา ถือเป็นส่วนสำคัญของฟุตบอลไทยต่อไป โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมต้องขอขอบคุณสโมสรสมาชิก และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกๆฝ่ายที่ช่วยกัน และทำให้คอนเทนต์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย มีสถิติที่น่าสนใจ และรักษาความเป็นกีฬายอดนิยมของประเทศได้อย่างเหนียวแน่น สมาคมเองมีหน้าที่ต้องพัฒนาและสนับสนุนให้ฟุตบอลได้ก้าวเดินอย่างมั่นคงและยั่งยืน ถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น เราต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากทางด้านสภาพคล่องด้านการเงิน แต่สโมสรก็ยังได้รับความสนใจจากองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ในการขอรายละเอียดในการเข้ามาถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในอนาคต ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดให้มีการประมูล และเชิญให้เข้าร่วมเสนอมูลค่าที่เป็นที่พอใจสำหรับทุกๆฝ่าย จะเป็นการเปิดโอกาสกับผู้ถือลิขสิทธิ์ที่มีความพร้อมมากที่สุด เข้ามาร่วมเดินทางไปกับสโมสร และสมาชิกเพื่อสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยต่อไป สโมสรขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจ ในการเสนอการประกวดราคาของผู้ถือลิขสิทธิ์ การออกอากาศและแพร่ภาพสัญญาณสำหรับรอบปี 2566 ถึง 2567 และ 2569 ถึง 2570 ติดต่อขอรับรายละเอียดและข้อกำหนดของการประกวดราคาดังกล่าว